หน่อไม้
สวัสดีครับผม สบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวเสริฐ แชลแนลอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทำ
อุทัยธานี
ทำหมกหม้อพี่น้อง หมกหม้อ หมกหน่อไม้พี่น้อง หมกหน่อไม้
จะออกนวมข้างใน
หมกหน่อไม้ใส่
อะไร
กะทิบ่เฮ้ย หมกหน่อไม้ใส่หม้อ นี่ใส่กะทิ ยังบ่ได้ใส่กะทิเลยนี่
กินมาม่าจะได้เตรียมมาม่า
กินเลย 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 โอเค โอเค
ย่างหมูพี่น้องเอ้ย หมู นี่ก็ตำข้าวเบือ
น้ำแห้งเด้อ
ใส่หมูเข้าไปครับ ใส่หมูเข้าไปพี่น้อง หมูสามชั้นพี่น้อง
โอเค เฮ้ย เฮ้ย
หมกหม้อ หมกหม้อ บ่หมกแบบทางบ้านเราเนาะ เดี๋ยวเขาจะตำเองก็ได้
ใส่หน่อไม้สดเจ้าดิ
นี่ก็ได้
มันบ่คือกัน มันบ่แซ่บ
หมกหม้อใส่หม้อ
อ่ะ หมกหม้อใส่หน้าผากหลานๆ เจ้าเลย อะ
ข้อยบ่ได้หลานเด้ ข้อยเก็บเธอคือซื่อ
หมกหม้อบ่ให้ใส่หม้อ ใส่หน้าผากหลานๆ เจ้านี่
มาพี่น้องเด้อ พี่น้องมากินนำกัน มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องครับผม มาแซ่บๆ มานัวๆ มา
เฮาปรุงก่อน เฮาค่อยใส่ข้าวเบือเดียว เฮาเฮ็ดยังบ่เป็น มือสมัครเล่น
มือสมัครเล่น บ่เคยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันเป็นตากินอยู่บ่ แซ่บหรือบ่
เป็นตากิน แต่สิกินได้หรือบ่
เออ เว้าบ่ถืก เว้าผิด
ไปเรียนมาใหม่
เออ ไปเรียนเว้า บ่ต้องเรียนเว้าดอก เว้าจังซี่ก็ได้อยู่ดอก
ไปเรียนมาใหม่ ใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดกพี่น้อง
สักห้าบ่วง ใส่หมดขวดพอดี มันไม่แซ่บ
หมกหม้อ หมกหม้อ ใส่หม้อ แต่หมกใบตองนี่ใส่ใบตองบ่
ใส่แป้งนัว
นี่ใส่แป้งนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ใส่เยอะอีกหมอยลวงพี่น้อง
อันนั้นน่ะบ่สุภาพ
<laughs>
ไม่สุภาพ
เว้าบ่ม่วนจังใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
คุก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  หมูเน้นๆ
คนจะนะ กระเด็นเจ้าของ กระเด็นเจ้าของ
เรื่องของข่อย
ເບິ່ງດູໜ້າຕາຄົນເຮັດກິນ.
ຢ່ານະ ຢ່ານະ
ນີ້ນະ.
ບັດ FC ເຫັນນະ ເຂົາມັກຂ້ອຍ ເຂົາໄປນຳຜູ້ໃໝ່ອາລາດ ກໍວ່າ
ໂອ້ຍ ຖ້າມີເງິນແລ້ວ ຢ່າລືມແບ່ງໃຫ້ຂ້ອຍເດີ ເດີ ຖ້າໄປນຳ.
ບໍ່ແລ້ວ.
ອ້າວ ຖ້າມີຜົວໃໝ່ກໍໄດ້. ຖ້າມີເງິນ ຂ້ອຍບໍ່ຂໍຈັ່ງໃດດອກ ເດືອນລະໝື່ນພໍ.
ຢ່າຄິດວ່າ ອຸ້ຍ ໃຫ້ເຂົາເບິ່ງ ເບິ່ງເຫັນຂ້ອຍງາມເລີຍ ໂອ້ ເບິ່ງ.
ເອີຍ FC ໂດຍ FC ເຫັນກໍ
ຂ້ອຍງາມ <coughs> ມີຜູ້ບ່າວມັກຂ້ອຍໄປນຳເຂົາອະຫຼອດ ວ່າ ໂອ້ ຄົນເຮັດກິນກໍໄປ <laughs> ຢ່າມາຫຍຸ້ງກັບฉัນນະ ວ່າ.
ຂ້ອຍກໍນັ່ງຄຸເຂົ່າ ຄຸນ້ຳຕາແລ້ວບາດນີ້ ນ້ຳຕາ. ຊອບ ຢ່າໄປຂ້ອຍ ຢ່າໄປປະຂ້ອຍເຖີບາດນີ້.
ເຮົາຄົນງາມເນາະ ເຮົາຄົນງາມນະ ເຮົາແຕ່ວ່າເຮົາຜູ້ຮ້າຍ. ชิมก่อน ค่อยใส่แค่เบียร์
ໃສ່ຜັກອີ່ຕູ່ບໍ່ນີ້?
ໃສ່ຕົວນີ້.
ໃສ່ຜັກອີ່ຕູ່ ບໍ່ ຍັງບໍ່ເດັດເລີຍ.
ເຮົາຄືຊິຖ້າເຈົ້າ ເຮົາຄືຊິຖ້າເຈົ້າ. ໄມ່ແຊບ. ເຮັດຄັ້ງແລກກໍແຊບໂລດ.
ແຊບບໍ່? ຕັກໃຫ້ຂ້ອຍເດີ ບ່ວງໜຶ່ງ ກໍຊິມານັ່ງກິນຜູ້ດຽວຂ້ອຍ. ນີ້ໃສ່ພິກໂດດພີ່ນ້ອງ ລູກໂດດ ພິກຫຼໍ່ພີ່ນ້ອງ.
พริกหล่อ พริกที่ไม่ขี้เหร่
พริกหล่อ หล่อตลอดเวลาພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກະທິພີ່ນ້ອງ.
กรรไกรอยู่ไหน
ກรรไกรເຈົ້າໄວ້ໃສລະ? ກรรไกรເຈົ້າ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃສ່ກรรไกรເລີຍ.
นี่ก็ได้วะ
ເອີ ກລວກ ນີ້ ໂອ້ໂຫຍ
ໃສ່ໝົດໂລດ. ຜູ້ໃດມີວິທີເຮັດໝົກໜໍ່ໄມ້ໃຫ້ແຊບແບບໃດກະເມັ້ນມາບອກບ່າວເສີດເດີ ມື້ໜ້າຊິໄດ້ເຮັດໃໝ່.
ໝົກໝໍ້.
ອັນນີ້ເບິ່ງຕາມຢູທູບ.
ອັນນີ້ຊຽນເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມືສະໝັກເລ່ນພີ່ນ້ອງ.
ປົກກະຕິໝົກໃສ່ໃບຕອງ. อ่ะ เดือดค่ะ ນ້ຳ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ.
ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະຈັ່ງຊິໄດ້ກິນ. ກິນມື້ນີ້ບໍ່ແຊບ ມື້ອື່ນ.
ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວເສີດນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບ່າວເສີດຈະໄດ້ມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ສະຫວັດດີຄັບ.